เสียเบิด
บ่
เบิดแล้วเด้อเสียเอาออกมา
แม่ง เขียงเนี่ย
โอ้แบนเจ้าเลยมันแดง เนี่ย
บ่ แบนข้อยก็ลบทิ้งแหล้วเนาะ โลละ สองร้อย สองร้อยแปด เนื้องัว คะน้ามีบ่ เอาแต่คะน้าก็ได้อัน หางมิ่มบ่เอาก็ได้ เออ แนวแซ่บๆแหน่แถม ขายจักตัวครับมื้อเนี่ย เขียงเนี่ยอยู่ไสก็อยู่บ้านใดก็ตาเนี่ยเขาเอิ้น
บ้านโคกเมฆ
บ้านโคกเมฆ เขียงเนี่ยเขียงเนี่ย เนี่ยงามๆ โลหนึ่งพู้นน่ะ แกะใหม่พร้อม งามงาม ผู้สาวขายเนื้อ ไอ้ เอาอีกเด้อเอาเนื้อย่างหรือเอาไปอุเพี้ย
ย่าง
ฮะ
ย่าง
ย่างเรียกเอาอีก รถเนื้อย่างอะ เฮ้ย สาวขายเนี่ย
เราเนี่ย
ฮะ มาเลยครับ
ครับครับ
เอา
เนี่ย
ไม่
ไปย่าง
เอาเนื้อไปย่างเลยเนี่ย
เนี่ยงามขาไม่ไหม
ไม่ไหม ขอถ่ายคลิปหน่อยเด้อครับ ปาดอยู่นี่กับนี่เลย
บอกเขาเนี่ยสถานที่ของไหน
เออบ้านโคกเมฆ
ทางออกไปหนองสองห้อง
ทางออกไปหนองสองห้อง สุดเขต บุรีรัมย์ บักพร้าวบ่มีเด้
เข้าเนี่ย
บ่ อันนี้ขายอยู่นี่เลยบ่ครับเนี่ย อ๋อ
โอ้มันมีของกินบ่นอนตั้งห่างเดี๋ยว ไปขับรถเจ้าซ้อนเนาะงุ้มหัวอีกแล้ว
หัวไปเลยเด้ อือฮึ อันนี้เนี่ยเศษสิครับเนี่ย
เนี่ยเศษมันในถังนะครับมันบ่ทันได้ออกเป็นเนื้อเศษ
อ๋อ อืมบีแท้ ผสมน้ำปลาพร้อมบัดนี้
เดี๋ยวเขาบอกนี่ใส่ถุงนี่ไหม บอกที่แรก
อืม
เอาบีไม่คือการเอาไม่
<laughs> บีการมาไหม
เรื่องอะไร
ขามือ ขามืออะไรจากตัวเนี่ยตา
ตัวนี้ก็ สอง
สองตัวงานบุญเนาะ
เลยอยากลงมาเลย
เออ
ตามใจเราผิดก่อนไรบอกเราถ้าอะไรมาซื้อเรา
อืมแซ่บ อ่า
อีหลาตัวเล็กป่ะ
เอาเนื้อสองร้อย
เอาเครื่องในป่ะ เอาคือเปล่า
เอา
ไม่ได้บอกนะ
อย่างนี้ อันนี้เอาเนี่ยขวายุ่นวะโค่นงานย่าง
เดี๋ยวเอาให้เพิ่นก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวซุมนี้ที่หลังครับ ตับหวาน
เอ้ยแล้วไปเนี่ย
แม่นครับใส่ เอามาเรียกอีกก่อน แนวใดแซ่บๆพอครัวไหม
แซ่บเบิดเลย
บ่ เนื้อย่างเนื้อย่างนี่โลเท่าไหร่ก็ตา
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบไม่ ตัวนี้เพิ่นขาไม่ไม่เพิ่นนั้นได้คัด
มันได้แต่ง
เลือก
ติดมันนำเนาะ
แมน
อันนี้เอาไปเข้าเวลา
อ๋อครับอ๋อนี่ตัวที่สองดิตา อ๋อตัวนี้ตัวที่สองตัวนี้ตัวแรก มากับเสียบเลือดเจ้าทีมงาน
เดี๋ยวเกี่ยวนี่แหละเนาะ
รถเสียรถเจ้า เสียบุญเลิศ
อันไหนก็ทอกันนั่นล่ะ
จากแล้วหามีอันถือกว่า
เออถ้าเป็นใบเอา
เนี่ยเจ้าซอยไปพร้อมเลย พอพุ่นเลยหมักเลย
มันนี่ลุกหีบตัว
ฮะแม่นพอ ให้ดีให้ดี เดี๋ยวเอาครับคลิปนี้ฝากไว้ตรงนี้ก่อนทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมมาอุดหนุนเด้อผู้ใดมาจากกรุงเทพกรุงไทยมาจากนอกนะก็แวะมาอุดหนุนได้ครับผม
เออ
กับเขียงเนี่ยซื้อร้านยังก็ตา
ยังเนี่ยยักไก่นั่นเนี่ย
อ๋อ
ยังเนี่ย
เนี่ย เนี่ย
ยักไก่ยักไก่
เฮียไก่เออฝากนะครับผม
ซื้อหลายได้หลาย
อีก ครับอีกอีกช่องทางหนึ่งก็
ถาม ถามผู้ลูกค้ามาซื้อกันซื้อหลายได้หลาย
ชื่อหลายหลายเฮียไก่
ถ้าซื้อน้อยได้น้อย
ก็เข้าไปดูในช่อง YouTube บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวแล้วก็ในแฟนเพจ Facebook นะครับ ก็มาอุดหนุนได้นะครับแล้วอีแถมเนาะแถม
พอแล้วว่าโลหนึ่งนะ
เข้าละ
โล
เออ รวยเห็นฮอด
เอาเมาอ่ะ
แมน
โลอีกขาดวัด
แมน ลูกค้ามาเรื่อยๆลูกค้าแล้วอ่ะ แล้วมาติดถนนใหญ่เลยนี่เหมาะเหมาะครับ